ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ความคืบหน้ากรณีเรือดำน้ำในมือของรัฐมนตรีสุทินคลังแสงก็ต้องบอกก่อนนะครับเรื่องของเรือดำน้ำก็คงจะต้องประชาชนอย่างพวกเราก็คงต้องติดตามนะครับว่าเรื่องนี้จะจบยังไงเพราะอย่างที่บอกว่าล่าอย่างที่เราทราบนะครับว่าเรือดำน้ำนะครับที่ซื้อมาจากจีนและมีการทำสัญญามีการจ่ายเงินมัดจำไปแล้วทุกวันนี้เรือดำน้ำยังไม่มีเครื่องยังใช้การอะไรไม่ได้ยังเป็นแค่เศษเหล็กอยู่หรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆยังไม่มีเครื่องและเรื่องของเรือดำน้ำจะจบไปยังไงนะครับเราจะได้เรือดำน้ำนะครับที่มีเครื่อง และมีเครื่องแบบไหนหรือเราจะไม่ได้เรือดำน้ำเป็นเรืออย่างอื่นก็ต้องรอดูกันนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับอย่างที่บอกว่าย้ำนะครับว่าเรือดำน้ำเนี่ยครับมันมาตั้งแต่ยุคสมัยนะครับของรัฐบาลที่แล้วแต่วันนี้มันมาอยู่ในยุคของรัฐมนตรีที่ชื่อว่าสุทินคลังแสงซึ่งแน่นอนครับคุณสุทินนะครับก็ต้องมาดำเนินการเรื่องนี้นะครับอย่างนี้แหละครับคือสิ่งที่มันเห็นได้ชัดว่าเห็นหรือเปล่าว่า เห็นหรือเปล่าว่ารัฐบาลถ้าเราวันนี้เราไม่ตรวจสอบรัฐบาลเราไม่ตรวจสอบนโยบายรัฐบาลแล้วปล่อยให้รัฐบาลทำอะไรไปก็แล้วแต่ผลสุดท้ายผลพวงที่ทำเอาไว้อะมันจะต้องไปให้รัฐบาลใหม่แก้รัฐบาลใหม่ไปอันเนี้ยกรณีนี้เห็นได้ชัดไหมเห็นได้ชัดไหมว่าวันนี้นะครับสิ่งที่รัฐบาลเก่าทำเอาไว้นะรัฐบาลเก่าทำเอาไว้ตอนนี้รัฐบาลเก่าไม่ได้เป็นรัฐบาลแล้วไปเป็นนู่นเป็นนี่ไปแล้วออกไปแล้วนะครับรัฐมนตรีไม่เกี่ยวแล้วแต่สุดท้ายแล้วรัฐบาลนี้จะต้องมาแก้ไขเรื่องนี้ในสิ่งที่รัฐบาลเก่าทำเอาไว้ในสิ่งที่รัฐบาลเก่าสร้างเอาไว้ถูกต้องหรือเปล่าครับเหมือนกันครับวันนี้ถ้าเราไม่ตรวจสอบนโยบายเราไม่ตรวจสอบการทำงานเราไม่ตรวจสอบทุกอย่างเรื่องของการใช้เงินงบประมาณเนี่ยแล้วปล่อยให้รัฐบาลทำไปแล้วบอกว่าเฮ้ยก็ปล่อยรัฐบาลทำไปดิทำไปสิถ้าเกิดไม่ดีสี่ปีข้างหน้าก็ไม่ต้องเลือกเข้ามาคำถามคือปัญหาที่สร้างเอาไว้นะครับ ความเสียหายที่สร้างเอาไว้นะครับมันเกิดขึ้น ทำไมเราต้องปล่อยให้วัวหายแล้วล้อมคอกก่อน ในเมื่อเรารู้ว่าวัวมันจะหายก็ล้อมคอกเอาไว้ก่อนสิครับอย่าให้มันหายอย่าให้มันเกิดการตั้งคำถามการวิพากษ์วิจารณ์การวิเคราะห์การทำงานของรัฐบาลการใช้เงินงบประมาณของรัฐบาลการออกนโยบายของรัฐบาลมันคือการบอกว่าเฮ้ยมันมีจุดมีช่องโหว่มีข้อสงสัยมีข้อไม่ดีรัฐบาลอย่าทำนะมันอาจจะเกิดหรือรัฐบาลจะทำก็ต้องไปแก้นะเฮ้ยอย่าให้เกิดแบบนี้อย่าให้เกิดแบบการนี้มันคือการบอกว่านะครับ อย่าให้วัวหายเราล้อมคอกนี่คือเหตุการณ์ที่พูดอย่างชัดเจนเพราะรัฐมนตรีที่ชื่อสุทินคลังแสงนะเป็นคนสั่งซื้อเรือดำน้ำใช่ป่ะมันไม่ใช่เลยเป็นรัฐบาลที่แล้วแต่รัฐบาลที่แล้วทำเอาไว้ไงครับทำเอาไว้จนส่งผลมาถึงรัฐบาลที่ที่นี้มามาแก้แล้วก็ยังไม่รู้ว่ารัฐบาลนี้จะแก้เรื่องนี้นะครับเสร็จในรัฐบาลนี้หรือต้องไปรอรัฐบาลใหม่มาแก้อีกก็ยังไม่รู้เลยถูกต้องหรือเปล่าครับ ความคืบหน้ากรณีเรือดำน้ำในมือรัฐมนตรีสุทินคลังแสง ความคืบหน้ากรณีเรือดำน้ำในมือรัฐมนตรีสุทินคลังแสง การพบระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกับประธานกรรมาธิการการทหารณ กระทรวงกลาโหมเป็นการพบกันอย่างส่งผลในเชิงสร้างสรรค์เป็นคุณ เมื่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคือนายสุทินคลังแสง เมื่อประธานคณะกรรมาธิการคือนายวิโรจน์ลักขณาอดิศร คนหนึ่งอาจสังกัดพรรคเพื่อไทย คนหนึ่งอาจสังกัดพรรคก้าวไกล แต่ลักษณะร่วมในทางประวัติศาสตร์ก็ทำให้บรรยากาศในการพบออกมานะครับงดงามในความสัมพันธ์ ผลในทางรูปธรรมอย่างน่ายินดีก็คือสามารถตกลงร่วมในเรื่องของคณะกรรมาธิการนะครับ กรรมาธิการพิจารณาการจัดซื้อเรือดำน้ำให้เดินหน้าไปได้โดยราบรื่น ที่เคยทาบทามนายวิโรจน์ลักขณาอดิศรนายรังสิมันต์โรมก็ลงตัวที่นายวิจารณ์เชาวพัฒนวงศ์นะครับขณะที่ เมื่อทางกระทรวงกลาโหมต้องการอีกคนก็คือนะครับพลโทพงศกรรอดชมพูหากมองจากพื้นฐานที่พลโทนะครับพงศกรรอดชมพูเคยเป็นรองเลขาธิการสภาความมั่นคงหากมองจากพื้นฐานที่นายวิจารณ์เชาว พัฒนวงศ์นะครับเกาะติดตามงานของกองทัพก็ถือว่าเป็นทางออกที่ดีเมื่อมองไปยังการแต่งตั้งนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรไม่ว่าจะเป็นการแต่งตั้งนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรไม่ว่าจะเป็นการยอมรับต่อพลโทพงศกรรอดชมพูไม่ว่าจะเป็นการยอมรับต่อนายวิพิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์เข้ามาเป็นกรรมการก็ย่อมเป็นดุลยพินิจที่ดำเนินการด้วยความรอบคอบของนายสุทินคลังแสงในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมองค์ประกอบของคณะกรรมการในลักษณะแบบนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือในยุคของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เนื่องจากท่าทีของนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรมีความแจ่มชัดตรงไปตรงมาอย่างยิ่งขณะเดียวกันพลโทพงศกรนะครับรอดชมพูในห่วงที่อยู่กับพรรคอนาคตใหม่ก็แน่วแน่และมั่นคงในหลักการยิ่งนายพิจารณ์ชาวพัฒนพงศ์บทบาทในการตรวจสอบกิจการด้านการทหารก็ดำเนินไปด้วยความรับผิดชอบและรัดกุมรัดกุมในความห่วงใยรับผิดชอบต่อข้อมูลที่มีอยู่ หากมองนะครับจากด้านความเคยชินในอดีตไม่ว่าจะในยุคพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไม่ว่าจะเป็นยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอาจจะมีความกังวลแต่นี่คือรูปแบบแห่งคณะกรรมการที่นำไปสู่บทสรุปได้ อย่างน้อยก็ทำให้ทุกข้อ ก็ทำให้ทุกความข้องใจอันดำรงอยู่เกี่ยวกับการจัดซื้อเรือดำน้ำสามารถได้คำตอบบนพื้นฐานแห่งความจริงที่เกิดขึ้นได้อย่างไรและจะหาทางออกใดที่สร้างสรรค์สร้างสรรค์ต่อกองทัพเป็นคุณต่อความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนนะครับ ระหว่างจีนกับไทยที่มีมาอย่างยาวนานผลงานของนายสุทินคลังแสงนี้เป็นคุณและสร้างสรรค์ถูกต้องครับอันนี้ผมเห็นด้วยครับอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้นะครับผมอยู่คนละฝั่งกับรัฐบาลแต่สิ่งไหนที่รัฐบาลทำดีนะครับสิ่งไหนที่รัฐบาลทำแล้วรัฐมนตรีคนไหนทำดีผมก็ชื่นชมผมก็นำเสนอถ้าผมดูแล้วว่ามันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและเป็นประโยชน์ต่อประชาชนก็ต้องยอมรับนะครับว่าหลายๆคนก็ปรามาสคุณสุทินคลังแสงผมเองนะครับก็ปรามาสคุณสุทินคลังแสงนะครับยอมรับครับว่าผมก็เคยปรามาสเหตุผลเพราะอะไรครับเพราะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นสถานการณ์ตอนนั้นแต่เมื่อทำแล้วมีผลงานเราก็ต้องเอามานำเสนอมาชื่นชมกันว่าสิ่งเนี้ยที่ทำเนี่ยมันจะเป็นทางที่ดีวันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าเรือดำน้ำนะครับที่ซื้อมาแบบไม่มีเครื่องตอนนี้และมีปัญหาเรื่องของเครื่องยนต์จะจบลงยังไงจะเป็นประมาณจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดซึ่งแน่นอนครับการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแบบนี้ อย่างน้อยนะครับมันก็ให้ความเชื่อมั่นนะครับกับประชาชนได้ส่วนหนึ่งว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยมันจะตรงไปตรงมาและชัดเจนนะไม่เหมือนกับรัฐบาลที่ผ่านมาไม่เหมือนกับตอนที่เป็นรัฐบาลพลเอกประวิตรหรือพลเอกประยุทธ์เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่มีอะไรชัดเจนมันคลุมเครือมันมันไม่ตรงไปตรงมามันมีข้อพิรุธข้อสงสัยเยอะๆเยอะแยะมากมายแต่ตอนนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่านะครับคุณสุทินคลังแสงที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกรรมาธิการนะครับการทหารโดยคุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรก็มีการพูดคุยกันอะไรกันการที่แต่ละคนออกมานะครับก็เป็นการที่สะท้อนในมุมมองเขาออกมากันสุดท้ายมันก็จะได้ข้อสรุปและค่าตกผลึกที่ดีที่สุดนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมบอกว่าดีที่สุดเพราะอะไรครับเพราะวันนี้การที่ออกมาตั้งคำถามออกมาวิพากษ์วิจารณ์ออกมาวิเคราะห์ในข้อมูลต่างๆเพื่อให้เห็นในอีกด้านหนึ่งเมื่ออีกด้านหนึ่งนะครับต่างคนต่างไม่ได้เอาชนะกันต่างคนต่างที่ไม่ได้ฆ่ากันต่างคนต่างที่ไม่ได้มาโจมตีกันแต่เป็นการตั้งคำถามหรือตั้งข้อสงสัยและเอามุมมองทุกอย่างมารวมกันเพื่อให้ตกผลึกในสิ่งที่ดีที่สุดประโยชน์เกิดประโยชน์ที่สุดเป็นผลดีที่สุดมันคือสิ่งที่ถูกต้องครับอย่าคิดว่าเฮ้ยวันนี้ ฝ่ายค้านค้านทุกเรื่องค้านทุกอย่างค้านทุกอะไรปล่อยเขาเถอะครับการที่เขาออกมาค้านแบบนั้นน่ะมันดีแล้วการที่ออกมาตรวจสอบแบบนี้น่ะดีแล้วคุณลองนึกภาพนะครับว่าวันนี้ฝ่ายค้านนะครับไม่ยอมออกมาตรวจสอบรัฐบาลไม่ตั้งคำถามกับรัฐบาลอะไรก็เอออดีกับรัฐบาลไปหมดสุดท้ายแล้วมันเป็นยังไงครับมันก็เป็นเหมือนที่แปด แปดปีที่ผ่านมาหรือเปล่าครับที่รัฐบาลนั้นอะไรก็ทำตามกันหมดทำตามหมดสุดท้ายเป็นไงครับ ประโยชน์จะตกกับใครครับ การทุจริตคอร์รัปชันก็เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายถูกต้องไหมครับตราบใดถ้าเกิดรัฐบาลกับฝ่ายค้านเป็นพวกเดียวกัน มันจะทำให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันได้ง่าย อย่างที่ผมบอกและผมเคยย้ำเสมอเรื่องของกรรมาธิการเรื่องด้านของการตรวจสอบ มันน่าจะนะครับต้องเรียกว่าบรรจุเป็นวาระเลย หรือออกเป็นข้อกำหนดเลยหรืออะไรกันเลยก็แล้วแต่ว่ากรรมาธิการด้านการตรวจสอบต้องเป็นของฝ่ายค้านเท่านั้น อย่าเป็นของฝ่ายรัฐบาล เพราะอะไรครับ เพราะอย่างที่บอกว่ากรรมาธิการด้านการตรวจสอบ ถ้าเป็นของฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายรัฐบาลนั่งอยู่ รัฐบาลตรวจสอบรัฐบาล คืออะไรครับ ตรวจสอบพวกเดียวกันเองมันจะตรวจสอบได้หรือครับ เพราะฉะนั้นกรรมาธิการด้านการตรวจสอบเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสมควรจะให้ฝ่ายค้านเป็นคนนั่ง สมควรจะให้ฝ่ายค้านเป็นคนทำหน้าที่ในการตรวจสอบ แต่กรรมาธิการด้านการสนับสนุนนโยบายต่างๆของรัฐบาลเนี่ยสมควรจะให้ฝ่ายรัฐบาลเป็นคนนั่ง เพราะมันเป็นคณะกรรมการที่สนับสนุน สนับสนุนนโยบายต่างๆ อะไรต่างๆ ถามหน่อยนะครับวันนี้คณะกรรมการที่สนับสนุนรัฐบาล สนับสนุนอะไรรัฐบาลเนี่ยแล้วให้ฝ่ายค้านมานั่งเนี่ยมันจะสนับสนุนยังไง เพราะฉะนั้นเราต้องแยกให้ออกเลย กรรมาธิการด้านการตรวจสอบ ต้องให้ฝ่ายค้านทำการตรวจสอบ ให้ฝ่ายค้านเป็นคนนั่งนะครับในการตรวจสอบเพื่ออะไรครับ จะได้ทำการตรวจสอบรัฐบาล ให้ตรงไปตรงมาใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่านะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนนะครับ ไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันนี่คือการตรวจสอบ ส่วนการสนับสนุน กรรมาธิการเรื่องของการสนับสนุนเนี่ยให้ฝ่ายรัฐบาลเพราะอะไรครับ จะได้สนับสนุนกันช่วยเหลือกันอะไรกันเพื่อให้ออกนโยบายให้มาดีให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติเกิดประโยชน์กับประชาชน นี่คือสิ่งที่สะท้อน ออกมา นี่คือสิ่งที่ผมกำลังให้ประชาชนทุกคนได้นะครับ ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ลองคิดดูนะครับ ไม่ต้องเชื่อผม แต่ลองนะครับ ลองวินิจฉัยหรือลองคิดในตามสิ่งที่ผมพูดว่า ถูกต้องไหมในสิ่งที่ผมพูด เพราะวันนี้การที่เรามีรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนก็แล้วแต่ใครมาเป็นรัฐบาลก็แล้วแต่ ถ้าประชาชนช่วยกันตั้งคำถาม ช่วยกันตรวจสอบ ช่วยกันวิเคราะห์ในการใช้งบประมาณ หรือนโยบายต่างๆ เพื่อไม่ให้นะครับเกิดผลไม่ดีกับประเทศ จะดีกว่าไหมที่จะมาบอกว่าอ่ะได้เมื่อเราได้รัฐบาลแล้วปล่อยให้รัฐบาลทำไปทำไปทำไปทำไม่ดีรอบหน้าเราก็ไม่ต้องเลือก แล้วสุดท้ายไอ้สิ่งที่ตนทำไว้ที่มันไม่ดีล่ะครับ ที่มันเกิดขึ้นล่ะครับ และผลพวงที่มันเกิดขึ้นล่ะครับความเสียหายที่เกิดขึ้น เหมือนอันเนี้ยชัดๆเลย ถ้าวันนี้นะครับ รัฐบาลที่แล้วทำแบบตรงไปตรงมาทุกอย่าง เรื่องเครื่องยนต์ป่านนี้ รัฐบาลนี้คงไม่ต้องมานั่งแก้ปัญหาเรื่องของเรือดำน้ำที่ไม่มีเครื่องยนต์จริงหรือเปล่าครับ นี่ชัดๆ เห็นเหตุการณ์ชัดๆ เพราะฉะนั้นวันนี้รัฐบาลนี้นะครับ เมื่อเราเห็นอะไรที่มันไม่ถูกไม่ต้อง เราเห็นข้อสงสัยตั้งคำถามครับ เราวิพากษ์วิจารณ์ในประเด็นที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น วิเคราะห์ในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ วิเคราะห์เนี่ยคำว่าวิเคราะห์เนี่ยอาจจะวิเคราะห์ในแง่ร้ายในแง่แง่ดีก็ได้แต่วิเคราะห์ออกมาสิครับ เพราะอะไรครับมันจะได้เป็นการเอาไปอย่าให้วัวหายเราค่อยล้อมคอกครับฝากเอาไว้ครับ มีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าจะอัปเดตให้ฟังครับ